เมื่อช่างภาพหนุ่มฝีมือดีจากเมืองหลวงที่วุ่นวายถูกส่งตัวไปทำงานที่เมืองแห่งธรรมชาติและทำให้เขาได้เจอกับไกด์สาวชาวลาวที่มีจิตใจดีและก็มีแต่ความจริงใจนะครับการเดินทางที่เขาคิดว่าน่าเบื่อมันก็เลยกลับกลายมามีสีสันมากขึ้นและเรื่องราวการเดินทางกับความรักที่บริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติในครั้งนี้ของเขามันจะจบลงแบบไหนไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่องสบายดีหลวงพระบาง หนังได้เริ่มมาที่สนามบินในเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับสอนพระเอกของเราในเรื่องนี้เขานั้นกำลังนั่งครุ่นคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วง1สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสอนเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตเดินทางไปในที่ต่างๆกับไกด์สาวชาวลาวที่มีจิตใจดีนะครับและเธอคนนั้นก็มีชื่อว่าน้อยซึ่งก็คือนางเอกของเราในเรื่องนี้จากนั้นภาพก็ได้ตัดไปใน7วันก่อนหน้านะครับพระเอกของเราก็ได้รับมอบหมายจากหัวหน้าให้ไปถ่ายภาพวิถีชีวิตของชาวลาวเพื่อจะลงนิตยสารเขานั้นก็รู้สึกผิดหวังนิดหน่อยครับเพราะเขานั้นหวังจะได้ไปทำงานในเมืองที่ทันสมัยแบบ阿拉สกาหรือไม่ก็โตเกียวพระเอกได้พยายามจะขอหัวหน้าให้ส่งคนอื่นไปแทนแต่หัวหน้าก็ยืนยันนะครับว่าเขานั้นเหมาะที่สุดแล้วเพราะว่าเขานั้นก็มีเชื้อสายลาวอยู่ในตัวพ่อของพระเอกเนี่ยเป็นคนลาวนะครับส่วนแม่ของพระเอกก็เป็นคนออสเตรเลียซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางจากกรุงเทพไปจนถึงปากเซประเทศลาวนะครับโดยตลอดทางเนี่ยก็เป็นธรรมชาติโดยรอบเลยนะครับซึ่งมันก็คล้ายกับชนบทในประเทศไทยและในวันนี้นางเอกก็ได้พากรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวตามที่ต่างๆและก็ได้แวะซื้อของก่อนที่จะไปถ่ายรูปร่วมกันนะครับแล้วมันก็มีฝรั่งคนนึงเดินเข้ามาขอถ่ายรูปกับนางเอกและก็ได้โอบไหล่นางเอกมันทำให้นางเอกเนี่ยไม่พอใจครับที่เหมือนมาฉวยโอกาสนางเอกก็เลยต่อว่าฝรั่งเป็นภาษาอังกฤษแต่ฝรั่งคนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะเมาครับและก็ยังโอบนางเอกไม่ยอมปล่อยนางเอกก็เลยหงุดหงิดมากครับก็เลยต่อว่าแรงขึ้นก่อนที่เธอจะเดินหนีไปแล้วก็บ่นให้เพื่อนสาวฟังซึ่งต่อมาในวันนั้นเนี่ยฝนก็ตกหนักครับนางเอกก็เลยวิ่งมาหลบฝนที่หน้าโรงแรมที่พระเอกพักอยู่พระเอกเนี่ยก็ได้เดินถือร่มกลับมาที่โรงแรมพอดีและก็เห็นว่านางเอกตัวเปียกปอนยืนหลบฝนอยู่ก็เลยเข้าไปถามเพื่อช่วยเหลือและเมื่อนางเอกเห็นพระเอกหน้าตาเหมือนฝรั่งครับเธอก็เลยตะโกนไล่ให้ออกไปไกลๆเพราะเธอเนี่ยกลัวจะเจอฝรั่งแบบตอนกลางวันพระเอกได้พยายามชวนคุยนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยก็ตกหนักมากจนคุยไม่รู้เรื่องพระเอกนั้นก็เลยเดินเข้าโรงแรมไปแล้วก็ฝากให้พนักงานของโรงแรมเอาร่มมาให้นางเอกจากนั้นในเช้าวันต่อมาครับเพื่อนของนางเอกก็ได้โทรมาหาแล้วก็ขอให้นางเอกไปรับงานแทนหน่อยเพราะว่าเพื่อนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถล้มนางเอกก็เลยไปที่โรงแรมที่เพื่อนนัดลูกทัวร์เอาไว้แล้วก็มาเจอกับพระเอกนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้เธอก็เลยเอาร่มไปคืนให้กับพระเอกและก็ยกมือไหว้ขอบคุณแล้วนางเอกเนี่ยก็นั่งรอลูกทัวร์ที่นัดไว้ส่วนพระเอกนั้นก็นั่งรอไกด์ที่นัดไว้เหมือนกันครับแล้วอยู่ๆสักพักหนึ่งก็มีเด็กเดินมาขายของครับเจ้าเด็กคนนี้ผมขอเรียกว่าเซลล์ขั้นเทพก็แล้วกันเพราะว่าขายทุกอย่างเก่งจริงๆและเจ้าเซลล์ขั้นเทพเนี่ยก็พยายามจะขายของให้กับพระเอกอยู่สักพักพระเอกเนี่ยก็ปฏิเสธทุกอย่างไปเลยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพระเอกก็ดันพลาดท่าเสียตังค์ให้กับเจ้าเซลล์ขั้นเทพจนได้ ส่วนนางเอกที่รออยู่นานก็ไม่มีวี่แววลูกทัวร์จะมาเลยครับก็เลยโทรไปหาเพื่อนที่รับงานไว้แล้วก็บ่นนะครับว่าไม่รักษาเวลาเลยเพื่อนก็เลยบอกนะครับว่าลูกทัวร์เนี่ยใส่เสื้อสีเขียวที่ล็อบบี้ไงพอหันมาเจอกับพระเอกที่กำลังเอาแจ็คเก็ตสีเขียวขึ้นมาพอดีนางเอกก็เลยรู้นะครับว่าลูกทัวร์ฝรั่งที่เพื่อนรับงานไว้ก็คือพระเอกนั่นเองนางเอกก็เลยเข้าไปพูดคุยกับพระเอกครับแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือไกด์ที่มาแทนเพื่อนแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ออกเดินทางไปทำงานด้วยกันนางเอกได้พาพระเอกไปตามจุดเช็คอินที่สุดฮิตต่างๆนะครับและก็เล่าถึงประวัติตามสไตล์ของไกด์ทั่วไปพระเอกเนี่ยก็เอาแต่ถ่ายภาพเก็บงานครับไม่ได้สนใจเรื่องที่นางเอกพยายามเล่าแถมพอนางเอกยืนเป็นแบบให้ถ่ายก็ดันไล่นางเอกให้ออกนอกเฟรมซะอย่างนั้นและพอช่วงพักกินข้าวนางเอกก็เลยถามพระเอกนะครับว่าหน้าตาฝรั่งแบบนี้ทำไมฟังภาษาลาวรู้เรื่องพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าพ่อของเขาเป็นคนลาวส่วนแม่ก็เป็นออสเตรเลียเขานั้นเกิดที่ออสเตรเลียแต่ว่าโตแล้วก็เรียนอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ก็ทำงานที่ไทยก็เลยฟังลาวได้แต่ว่าเขานั้นพูดลาวไม่ค่อยได้เท่าไหร่นางเอกก็เลยบอกกลับมานะครับว่าไหนๆก็ฟังได้แล้วก็ลองหัดว่าวบ้างก็ดีนะแล้วพระเอกเนี่ยก็ขอให้นางเอกช่วยหาไกด์ที่ชำนาญทางครับเพื่อพาเขาไปทำงานต่อที่คอนพะเพ็งนางเอกเนี่ยก็รับปากนะครับว่าจะช่วยหาให้แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็มาเป็นไกด์ให้กับพระเอกเองซะอย่างนั้นแถมยังบอกกับพระเอกนะครับว่าตัวเองเป็นไกด์ที่พระเอกไว้ใจได้มากที่สุดแล้วในตอนนี้ซึ่งหลังจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็นั่งแท็กซี่ไปจนถึงจุดหมายและก็พักค้างคืนกันที่ดอนโขงนางเอกได้โทรบอกเพื่อนนะครับว่าเธอได้รับงานพาพระเอกมาเที่ยวอีกเพราะว่าเงินดีพาเที่ยวคนเดียวแล้วก็ไม่วุ่นวายด้วยเพื่อนก็เลยแซวนะครับว่าเธอเนี่ยชอบลูกทัวร์ของฉันหรือเปล่านางเอกก็เลยรีบปฏิเสธไปนะครับว่าบอแม่นแค่พระเอกเนี่ยนิสัยดีเพื่อนก็เลยถามต่อนะครับว่าเขาหน้าตาดีไหมล่ะนางเอกก็ตอบนะครับว่าเฒ่าแล้วแถมสงสัยจะเป็นเกย์ด้วยแต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็ไม่เชื่อครับก็เลยจะขอคุยกับพระเอกแต่นางเอกเนี่ยก็รีบกันท่าและก็บอกนะครับว่าลูกทัวร์คนนี้เนี่ยเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดหรอกแล้วสักพักหนึ่งพระเอกก็เดินเข้ามานั่งข้างๆนางเอกเนี่ยก็เขินครับที่เธอเนี่ยแอบเมาเรื่องพระเอกอยู่ก็เลยรีบเดินหนีออกไปจากโต๊ะจากนั้นต่อมาพระเอกก็ถามนางเอกนะครับว่าสอนไพรวันชื่อของนางเอกแปลว่าอะไรนางเอกก็เลยตอบมานะครับว่าสอนแปลว่าผู้กล้าไพรวันแปลว่าป่าพ่อเป็นคนตั้งให้พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าเขาก็ชื่อสอนเหมือนกันพ่อตั้งให้เหมือนกันด้วยแต่นางเอกก็บอกนะครับว่าสอนมันเป็นชื่อของผู้หญิงนะส่วนใหญ่คนลาวจะใช้เป็นชื่อของผู้หญิงซึ่งจากนั้นในเช้าวันต่อมาครับพระเอกก็ขอให้นางเอกพาไปทำงานแล้วก็กำชับด้วยนะครับว่าต้องทำงานให้เสร็จก่อนค่ำเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปที่อื่นต่อนางเอกก็รับปากนะครับว่าได้เลยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ไปที่น้ำตกลำพะเพ็งแล้วก็นั่งเรือล่องตามแม่น้ำโขงไปดูวิถีชาวบ้านเพื่อถ่ายภาพและหลังจากนั้นก็ไปที่เกาะบ้านดอนแต่พอเดินตามพระเอกมากๆเนี่ยนางเอกก็เริ่มเจ็บเท้าครับเพราะว่าเธอเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงพระเอกที่สังเกตเห็นก็เลยแอบไปซื้อรองเท้าแตะให้กับนางเอกเปลี่ยนโดยเขาได้ซื้อแล้วก็ฝากไว้ที่ร้านและก็ให้เจ้าของร้านเนี่ยเอาไปให้นางเอกแทนพอนางเอกได้รองเท้าก็แอบรู้สึกดีนะครับที่พระเอกเนี่ยเอาใจใส่ตัวเธอ ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกกับพระเอกก็เดินถ่ายรูปกันจนเสร็จ และก็เริ่มเย็นมากแล้ว นางเอกได้พาพระเอกเดินวนไปมาบนเกาะนะครับ จนเธอเนี่ยหลงทาง พระเอกก็เลยถามนะครับว่านี่พามาหลงหรือเปล่า เดินวนหลายรอบแล้วนะ นางเอกก็เลยยอมรับนะครับว่าหลง เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นไกด์ที่เวียงจันทร์มานาน แต่เพิ่งย้ายมาทำงานที่ปากเซได้แค่อาทิตย์กว่า พระเอกเนี่ยก็เลยหงุดหงิดครับ เพราะกลัวว่าจะขึ้นเรือกลับฝั่งไม่ทัน และพอมาถึงท่าน้ำเนี่ยก็ไม่มีเรือมารอรับ พระเอกก็เลยถามนะครับว่าเรือจะมารับไหม นางเอกก็ยืนยันไปนะครับว่าต้องมาเพราะว่าจ่ายค่าเรือไปแล้ว พระเอกเนี่ยก็ยิ่งอารมณ์เสียใหญ่เลยครับ เพราะคิดว่าจ่ายตังไปแล้ว เขาคงไม่มาแล้วแน่ๆ แต่นางเอกเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าจ่ายแล้วเนี่ยเขาต้องมาสิ เพราะถือว่าเป็นการจอง ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเรือก็ไม่มาครับ แล้วคืนนั้นเนี่ยนางเอกกับพระเอกก็เลยต้องขออาศัย พักค้างคืนกับชาวบ้านบนเกาะ โดยพระเอกเนี่ยก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นนะครับ และก็ได้กินข้าวร่วมกับชาวบ้าน แต่ว่าพอกินเสร็จเนี่ยพระเอกก็จะควักเงินจ่าย นางเอกเนี่ยก็รีบคว้าเงินจากมือพระเอกครับ แล้วก็ส่ายหน้าทำเหมือนจะห้าม แล้วนางเอกเนี่ยก็เก็บถ้วยจานมาล้าง พระเอกก็เลยถามนางเอกนะครับว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่า เขาแค่อยากจะตอบแทนเจ้าของบ้านแค่นั้นเอง นางเอกก็เลยบอกกลับมานะครับว่า ถ้าให้เงินเนี่ยมันดูเป็นการดูถูกเขาธรรมเนียมที่นี่แขกต้องทำงานเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ พระเอกเนี่ยก็เลยแกล้งถามนางเอกไปนะครับว่า งั้นวันนี้ที่นางเอกพาหลง นางเอกจะต้องตอบแทนด้วยการเป็นไกด์ให้ฟรีใช่ไหม นางเอกก็เลยหัวเราะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าน่าจะคิดเป็น2เท่ามากกว่า แถม OT ด้วย ซึ่งพอเช้าวันต่อมานางเอกกับพระเอกก็บอกลาเจ้าของบ้าน เรือเนี่ยก็มารอรับที่ท่าน้ำอยู่แล้ว เหมือนที่นางเอกเคยบอกเอาไว้ พระเอกเนี่ยก็เริ่มประทับใจในวิถีชีวิต และก็ความจริงใจของผู้คนในเมืองนี้ แล้วพระเอกเนี่ยก็โทรหาพ่อครับ เพื่อจะขอที่อยู่บ้านปู่ เพราะว่าเขานั้นอยากจะทำความรู้จักกับญาติตัวเองที่อยู่ฝั่งลาว ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกก็ได้เอาแผนที่ให้กับพระเอกดูนะครับ แล้วก็บอกทางไปปากซันที่เป็นบ้านของปู่พระเอก และก็ชวนพระเอกแวะไปเที่ยวที่หมู่บ้านชาวเขา เพื่อเป็นการฆ่าเวลาก่อนที่จะไปขึ้นรถในตอนเย็น แล้วนางเอกก็ยืนยันนะครับว่าจะพาพระเอกมาขึ้นรถทันเวลาแน่นอน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเดิมครับ นางเอกได้ทำให้พระเอกเนี่ยพลาดรถที่จะไปปากซัน เพราะว่ารถเนี่ยออกก่อนเวลา แต่นางเอกเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ ว่ามีวิธีการให้พระเอกไปถึงหมู่บ้านปู่ในตอนเช้า แบบที่พระเอกเนี่ยต้องการ นั่นก็คือการนั่งเครื่องไปลงที่เวียงจันทร์ครับที่อยู่ใกล้ๆกับปากซันนั่นเอง โดยนางเอกก็ได้พาพระเอกมาถึงเวียงจันทร์แล้วก็ได้เจอกับแม่และก็น้องสาวตัวเล็กๆของนางเอก น้องสาวนางเอกได้ถามพระเอกนะครับว่ามาจีบพี่สาวเธอใช่ไหม พระเอกเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าไม่ใช่ มาทำงานถ่ายรูปต่างหาก น้องสาวเนี่ยก็แอบบอกพระเอกนะครับว่ามาจีบเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าพี่สาวยังไม่มีแฟน แต่ว่าชอบโกหกว่ามีแฟนแล้ว ส่วนแม่นางเอกเนี่ยก็เอาแต่ถามประวัติครับ และก็ชวนคุยจนพระเอกเนี่ยแทบจะไม่ได้กินข้าวเลยทีเดียว และก่อนเข้านอนพระเอกก็เอารูปของนางเอกที่แอบถ่ายไว้ เอาขึ้นมาดูนะครับ แล้วเขานั้นก็ยิ้ม ดูเหมือนว่าพระเอกของเราเนี่ยเริ่มจะชอบนางเอกเข้าซะแล้ว ส่วนนางเอกเนี่ยก็โทรไปคุยกับเพื่อนนะครับว่าเธอเนี่ยกลับมาที่บ้าน และก็ได้พาพระเอกมาด้วย เพื่อนนั้นก็ห้ามนางเอกนะครับว่าระวังจะไปหลงรักลูกทัวร์เข้า ยิ่งอ่อนไหวง่ายอยู่ด้วย แต่นางเอกเนี่ยก็โกหกเพื่อนไปนะครับว่าพระเอกเนี่ยทั้งแก่แล้วก็เป็นเกย์ด้วย จะไปชอบได้ยังไง ซึ่งพอในเช้าวันต่อมาครับพระเอกก็ได้ไปที่บ้านปู่แล้วก็ได้เจอกับญาติฝั่งพ่อที่เป็นครอบครัวใหญ่ทุกคนเนี่ยต่างพากันมารวมตัวกันครับแล้วก็ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญเป็นการต้อนรับการมาของพระเอกพระเอกเนี่ยก็รู้สึกดีมากครับที่ได้รับความรักและก็เอ็นดูจากญาติทุกคนปู่เนี่ยให้พระเอกดูรูปพ่อสมัยหนุ่มที่ได้ถ่ายคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าสอนและปู่เนี่ยก็บอกนะครับว่าเธอคนนี้เนี่ยเป็นคนรักเก่าของพ่อก่อนที่พ่อจะไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียและในระหว่างทางกลับพระเอกก็ได้ผ่านบ้านคนรักเก่าของพ่อครับซึ่งคนรักเก่าของพ่อเนี่ยก็ได้ฝากความคิดถึงไปถึงพ่อพระเอกด้วยและก็ฝากบอกพ่อพระเอกนะครับว่าความหลังเก่าไม่ต้องคิดมากแต่ทางนี้มีแต่คิดถึงนะเอ๊ะยังไงจากนั้นพอพระเอกกลับมาถึงเวียงจันทร์นะครับนางเอกก็ได้พาพระเอกไปวัดเพื่อจะทำบุญเพราะว่าพระเอกเนี่ยบอกนะครับว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้ทำบุญเลยนางเอกก็เลยบอกพระเอกนะครับว่าตำนานที่วัดนี้เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าอยากกลับมาที่เวียงจันทร์อีกให้มาทำบุญและก็ยกพระถ้ายกพระขึ้นจะได้กลับมาที่เวียงจันทร์อีกพระเอกเนี่ยก็ไม่รอช้าครับรีบทำตามที่ตำนานบอกเอาไว้ทันทีซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้พาพระเอกไปกินข้าวที่ร้านอาหารริมน้ำแล้วเซลล์ขั้นเทพเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและคราวนี้เนี่ยก็มาขายดอกไม้ให้กับพระเอกครับพระเอกเนี่ยก็ซื้อเอาไว้แล้วก็เอาดอกไม้ให้กับนางเอกนางเอกนั้นก็รับดอกไม้เอาไว้นะครับแล้วก็ยิ้มพระเอกเนี่ยก็บอกนางเอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำงานเสร็จแล้วคืนนี้เลยอยากจะเลี้ยงข้าวนางเอกเป็นการตอบแทนนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าได้แต่คงต้องดึกหน่อยเพราะว่าเธอต้องไปงานแต่งเพื่อนก่อนแล้วนางเอกก็เลยชวนพระเอกไปงานแต่งด้วยกันครับเพื่อจะได้เห็นประเพณีงานแต่งของชาวลาวด้วยพระเอกเนี่ยก็เลยแกล้งถามไปนะครับว่าให้นางเอกชวนแฟนที่เห็นในรูปถ่ายไปดีกว่าไหมแต่นางเอกก็บอกนะครับว่าเขาอยู่หลวงพระบางนู่นถึงชวนเนี่ยเขาก็ไม่ไปหรอกซึ่งนาทีนี้เนี่ยทำเอาพระเอกของเราถึงกับยิ้มแป้นไปเลยครับและในคืนนั้นพระเอกก็ได้ไปงานแต่งกับนางเอกนะครับและก็ได้เต้นบัตรสลบด้วยกันพระเอกเนี่ยได้ดื่มจนเมานะครับแล้วก็เริ่มพูดบางอย่างนะครับว่าผมเพิ่งค้นพบว่าบางทีเราอยู่กับคนที่เรารักแต่เราเนี่ยกลับคิดถึงคนอื่นนางเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันเลือกไม่ได้พระเอกก็เลยบอกกลับมาอีกนะครับว่าผมจะหาทุกวิถีทางเพื่อจะได้อยู่กับคนที่เรารักนางเอกเนี่ยก็ได้แต่ขำครับเพราะเธอคิดว่าพระเอกเนี่ยคงจะเมาแล้วก็พูดไปเรื่อยซึ่งในวันต่อมาพระเอกก็ได้โทรหานางเอกแล้วก็ถามเรื่องมือถือที่ลืมเอาไว้เมื่อคืนนะครับเพราะว่าเขานั้นเมามากนางเอกก็เลยบอกนะครับว่ามีคนเอามาฝากไว้ที่บ้านเธอพระเอกเนี่ยก็เลยเอาเป็นข้ออ้างนะครับเพื่อจะไปหานางเอกและก็นัดไปที่ร้านอาหารริมน้ำอีกครั้งแล้วนางเอกก็บอกนะครับว่าวันนี้มีงานลอยเรือไฟและก็ชวนพระเอกไปงานด้วยกันซึ่งในระหว่างทางที่นางเอกไปหาพระเอกแฟนของพระเอกเนี่ยก็โทรเข้ามาในมือถือครับและก็ขอให้ช่วยบอกพระเอกให้โทรกลับด้วยเมื่อนางเอกเห็นรูปที่หน้าจอมือถือของพระเอกเธอก็รู้ได้ทันทีนะครับว่าพระเอกเนี่ยมีแฟนอยู่แล้วเธอนั้นก็เลยเริ่มสับสนว่าจะทำยังไงกับความรู้สึกตัวเองส่วนพระเอกนั้นก็มานั่งรอนางเอกที่ร้านอาหารริมน้ำจนค่ำนางเอกนั้นก็ไม่มาตามที่นัดเอาไว้ครับพระเอกนั้นก็เลยออกไปตามหานางเอกที่บ้านแต่แม่นางเอกก็บอกนะครับว่านางเอกเนี่ยไปบ้านยายที่หลวงพระบางและก็ฝากมือถือไว้คืนพระเอกด้วยซึ่งต่อมาจากนั้นพระเอกก็เลยไปที่สนามบินนะครับเพื่อจะบินกลับกรุงเทพและก็ได้โทรหาแม่แม่ของพระเอกก็ถามเรื่องที่ไปบ้านปู่แล้วก็ถามถึงคนรักเก่าของพ่อด้วยพระเอกก็เลยถามแม่นะครับว่ารู้เรื่องคนรักเก่าของพ่อด้วยไหม แล้วแม่คิดยังไงแม่ก็เลยบอกพระเอกนะครับว่าเธอเนี่ยรู้มาตลอดว่าพ่อยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่แต่แม่เนี่ยก็ไม่คิดมากแค่ได้อยู่กับคนที่แม่รักแม่ก็พอใจแล้วซึ่งหลังจากคุยกับแม่เสร็จนะครับพระเอกก็ได้นั่งดูรูปตัวเองที่ถ่ายคู่กับแฟนแล้วก็ครุ่นคิดบางอย่างแล้วพระเอกก็ได้โทรหานางเอกแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ปิดเครื่องติดต่อไม่ได้พระเอกเนี่ยก็เลยเริ่มสับสนนะครับแล้วก็คิดว่าเขาเนี่ยควรจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงดีแล้วสุดท้ายพระเอกก็ตัดสินใจทิ้งตั๋วเครื่องบินเพื่อกลับไปเคลียร์ใจกับนางเอกโดยหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ขึ้นรถตู้มุ่งหน้าไปที่หลวงพระบางนะครับเพื่อตามหานางเอกและเมื่อรถตู้มาถึงหลวงพระบางในตอนเช้าพระเอกก็ได้ลงจากรถครับแล้วก็ไปเจอกับเซลล์ขั้นเทพอีกแล้วและเขาก็ได้ขอให้ช่วยตามหานางเอกให้หน่อยเซลล์ขั้นเทพนั้นก็ให้พระเอกเนี่ยขึ้นรถไปที่ท่าเรือและเขาก็ได้เจอกับนางเอกที่กำลังจะลงเรือไปนะครับแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ชวนนางเอกมานั่งคุยที่ร้านอาหารและก็พยายามจะบอกความในใจกับนางเอกนะครับแต่ว่าเขาก็โดนขัดจังหวะหลายครั้งจากเด็กเสิร์ฟในร้านนางเอกเมื่อได้เห็นอาการพระเอกก็เริ่มอึดอัดแล้วก็เขียนบางอย่างลงในกระดาษแล้วก็บอกพระเอกนะครับว่าให้ช่วยอะไรหน่อยได้ไหมคือฉันอายไม่กล้าไปบอกเขาฉันชอบคนคนหนึ่งอยู่คุณไปที่นี่แล้วก็บอกว่าฉันชอบเขาได้ไหมแล้วนางเอกเนี่ยก็ยื่นกระดาษที่เขียนเป็นภาษาลาวให้กับพระเอกครับพระเอกเนี่ยก็ถึงกับหน้าเสียที่รู้ว่านางเอกมีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่ว่าเขานั้นก็ได้ไปตามที่อยู่ในกระดาษแล้วก็พบกับร้านค้าที่เป็นห้องกระจกพระเอกก็เลยถามชายที่เดินผ่านมานะครับว่าที่นี่ใช่ที่เขียนไว้ในกระดาษหรือเปล่าแล้วที่เขียนต่อจากนั้นอ่านว่าอะไรชายคนนั้นก็เลยตอบไปนะครับว่าผู้ชายไว้ผมสั้นหัวยุ่งๆใส่เสื้อสีขาวกับเสื้อเขียวมีหนวดเคราเยอะๆพอพระเอกได้ยินดังนั้นก็เลยเอามือลูบหนวดตัวเองครับแล้วก็มองไปที่กระจกร้านค้าแล้วก็ได้เห็นภาพตัวเองตรงหน้าเขานั้นก็รู้ทันทีนะครับว่าที่เขียนในกระดาษนั้นก็คือตัวเองพระเอกเนี่ยได้ขอบคุณชายคนนั้นแล้วเขาก็รีบวิ่งกลับไปหานางเอกทันทีส่วนนางเอกนั้นก็กำลังจะลงเรือไปที่ไหนสักที่พระเอกได้มาถึงท่าเรือแล้วนะครับเขานั้นรีบวิ่งลงไปในเรือแล้วคนขับเรือก็ถามพระเอกนะครับว่าคุณจะไปที่ไหนเพราะว่าเรือที่พระเอกขึ้นมามันเป็นเรือที่เพิ่งส่งคนลงที่ท่าเรือนี้ต่างหากพระเอกเนี่ยก็นั่งอยู่ที่ท่าเรือจนตะวันตกดินเลยนะครับแล้วนางเอกก็โทรเข้ามาบอกกับพระเอกนะครับว่าขอโทษที่รีบไปแต่ฉันไม่อยากตัดสินใจอะไรตอนนี้เพราะเราเพิ่งรู้จักกันแค่ไม่กี่วันขอเวลาทบทวนเรื่องราวต่างๆก่อนนางเอกเนี่ยได้ขอเวลานะครับแล้วก็บอกนะครับว่าถ้ายังอยากจะเจอกันอยู่อีก1ปีเรามาพบกันที่เมืองนี้และถ้าใครมาแล้วไม่พบแสดงว่าอีกคนคงลืมเรื่องราวนี้ไปแล้วซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็กลับมาที่กรุงเทพครับและก็ได้ใช้ชีวิตตามปกติส่วนแฟนของพระเอกเนี่ยก็เลิกกับพระเอกไปและก็ย้ายไปอยู่ที่ยุโรปจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไป1ปีพระเอกได้กลับมาที่หลวงพระบางอีกครั้งตามที่ได้ตกลงกับนางเอกไว้ส่วนนางเอกนั้นก็กลับมาที่เมืองหลวงพระบางแห่งนี้เหมือนกันครับทั้งคู่นั้นเหมือนกำลังเดินไปหากันด้วยความสุขแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่ดูแล้วทำให้มีความสุขและผมก็เชื่อนะครับว่าคนที่เคยดูเนี่ยจะต้องแอบอมยิ้มกันบ้างรวมทั้งบรรยากาศก็สวยงามด้วยถึงขนาดดูจบแล้วเนี่ยอยากจะไปเที่ยวหลวงพระบางกันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่เคยดูนะครับลองไปหาดูแบบเต็มเรื่องผมรับรองเลยนะครับว่ามันจะจุดประกายให้คุณเนี่ยอยากจะเดินทางไปที่หลวงพระบางแน่นอนและมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละ1ดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ